ในปี 2568 สำนักงานพระพุทธศาสนา จังหวัดสมุทรปราการและก็วัฒนธรรม ของจังหวัดสมุทรปราการ
โยมจะเอาประมาณไหน
มา ให้ทางวัดบางพลีในพระอารามหลวง ได้ดำเนินการจัด งานบรรพชา สามเณร ภาคฤดูร้อน แต่โดยปกติประจำปีทุกปีที่ผ่านมาทางวัดก็จัด บรรพชาสามเณร ภาคฤดูร้อนอยู่แล้ว
ครับ
เพื่อ ให้เยาวชนทั้งหลายได้มา ศึกษา อบรม พระธรรมวินัย หรือ ข้อ ศีลธรรม
ครับ
ที่คณะพระวิทยากร จะได้อบรมในช่วง ที่บรรพชาอุปสมบท เป็นเวลา 9 วัน
9 วันครับ
ครับเมื่อถึงเมื่อครบกำหนด 9 วันแล้วถ้าใครไม่ได้ลาสิกขา
อืม
จะมา ขอสมัคร เรียน บาลีที่สำนักศาสนาศึกษาวัดบางพลีในพระอารามหลวง เพราะว่าการเรียน บาลี ภาษาบาลีถือว่าเป็นรากเหง้าของพระศาสนา ศาสนาจะอยู่ได้ไม่ได้นั้นก็ ด้วยภาษาบาลี เพราะฉะนั้นทางวัดบางพลีในก็ได้ดำเนินการและก็สนับสนุนการศึกษามาเป็นเวลา ตั้งแต่ปี 52 ต้องปี 2552 เป็นต้นมา ตอนนี้ก็ น่าจะ ได้ประโยชน์เฉพาะ ที่เป็นนาคหลวงน่าจะประมาณ 15 องค์ เพราะจะได้ประโยค 9 ปีละ2ละ2ซึ่งเป็นนาคหลวงมาโดยตลอด
อืมอืม
แต่ว่ามีปีนี้ถือว่าเป็นปีพิเศษ
ได้เยอะสุดใช่ไหมครับ
ได้เยอะสุด
โอ
ก็
้
ในจำนวนประเทศไทยมีประมาณ 40,000 วัด ก็ถือว่าวัดบางพลีใน ได้ประโยค 9 มากที่สุดติดท็อป 10 นะ
โอ้ท็อปถึง
ไม่ บางวัดก็ได้แค่องค์สององค์
องค์ทรงซึ่งอานิสงส์ก็มาจากการที่เราบวชเณร
แต่ ในบทเณรภาคฤดูร้อนตอนนี้
อืม ครับ
สามเณรภาคฤดูร้อนเนี่ยที่จะอุปสมบทเป็นนาคหลวงเนี่ย
ครับ
อายุ 19ถึง
ครับ
22 ซึ่งอยู่ในเกณฑ์
ครับ ครับ
ของการ อยู่ในเกณฑ์ที่จะเป็นนาคหลวง
ครับ
ไม่เกินจากนั้น แต่ว่าเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ถ้าเลย
ครับ
22 ไป อย่างวัดธรรมกายใน 22 วัดบางน้ำก็ได้หนึ่งรูปได้ อายุ 22 แต่ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็
ครับ
ทรงบวชให้หมดเป็นนาคหลวง
อ๋อ
แต่ว่าจะแยกประเภทว่า
ครับ
1 2 3 4 5 นี่เป็นพระบรมราชานุเคราะห์
อืม
อย่างนี้ 6 7 8 นี่เป็นนาคหลวงเพราะอายุอยู่ในเกณฑ์
อ๋อ อ๋ออ๋อครับ
ไม่เกิน
ครับ
22 แต่ 23 ขึ้นไปเนี่ย
อ่าก็เป็นอีก
แม้แต่ 22 แต่ 1 วันก็เป็นพระบรมราชานุเคราะห์ แต่ว่าตอนนี้ท่าน
อ๋อ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านก็ทรง
อยู่ โอ้รับไว้อืมอืมสาธุ
อุปสมบทให้เป็นนาคหลวงหมด แต่ว่าแยกประเภทให้รู้ไงว่าเป็น
สาธุครับ
พระบรมราชานุเคราะห์เพราะฉะนั้นที่ ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายจะเอาลูกหลานมาบรรพชาสามเณร
บูชาที่ ครับ
ภาคฤดูร้อนณวัดบางพลีในพระอารามหลวงแห่งนี้ก็ขอเชิญญาติโยม
ครับ
มาสมัครได้ที่วัดบางพลีในพระอารามหลวง
ครับ
ทุกวัน
ครับ
ทุกวันเลย
ซึ่งเราจะบวชวันที่30เมษายนนี้
วันที่ 30 เมษา
30 เมษายนและสึกวันที่9
ก็
พฤษภา
ตั้งแต่วันที่ 30 ก็นับไป 9 วันพอดี
ครับ 9วันก็คือตกวันที่9พฤษภาครับ
ประมาณนั้นเพราะว่าโรงเรียนประชาบาลทั่วไปทั่วประเทศก็จะเปิดวันที่
ครับ
16 พฤษภา
16 พฤษภาครับ
ก็ให้ แต่ว่าถ้าถามว่าทำไมไม่บวชตอนนี้มันทางโรงเรียนก็เรียนซัมเมอร์บ้าง
อ๋อ
เนื่องจากสถานที่ไม่พอ
ครับ
แต่ว่าในการบวชบรรพชาสามเณรที่นี่ก็อยู่ห้องแอร์เป็นส่วนใหญ่
อืม
ตอนนี้เขาเรียนซัมเมอร์เขาไม่ว่างเราก็เลยเลื่อนไปวันที่
อ๋อ
30เพื่อเณรจะได้
อ๋อ
อยู่ห้องแอร์แล้วก็มีพี่เลี้ยงโดยประมาณไม่เกิน15ท่าน
อ๋อครับ อืมอืม
ต่อสามเณร10รูปต่อครูบาอาจารย์1รูป
อ่า อ่า1 ต่อ 10 1 ต่อ
ก็
15 ประมาณนี้เนาะ
เมื่อ 1 ต่อ 10ก็จะ
อ่า
แล้วก็ส่วนอาหารข้าวหวานจาก
ครับ
ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้ มาบริจาคคนละ10 บาท20 บาท100บาท 500 บาท
ครับ ครับ
มาเป็นเจ้าภาพอาหารทั้งเช้าทั้งเพล
ครับ
สุดแล้วแต่
ครับ
ก็ เราก็เอาเงินส่วนนี้ไป ครับก็
ครับ
ที่ จะมาสมัครบรรพชา
ครับ
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็
เป็นต้นไปครับ
ขอเชิญมาสมัครได้ที่วัดบางพลีใน
ครับ ครับ
พระอารามหลวงนะครับแต่ว่าขอให้
ครับ
เป็นนักเรียน
ครับ
จะเป็นป.4 ป.5 ป.6 ม.1
ครับ
ม.2 ขอให้เรียน
ครับ
ไอเด็กละที่ไม่เรียนแล้วมาอยู่มาบวช
ครับ ครับ
มาล่ารางวัลนี่เราก็ไม่เอา
ครับ
เราไม่เอา
ของ สถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวีนะครับก็
อยากได้เบอร์โทรศัพท์ที่จะโทรให้สามเณรคนที่จะมาบวชสามเณร
ถือโอกาสนี้มา ร่วมบุญในการบวชบรรพชา
คนที่จะบวชสามเณร
น้องเดนในปีนี้นะครับ
เบอร์อาจารย์นันดีกว่ามั้งครับ
อาจารย์นัน
ก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านจะได้รับตลอด
เนี่ย ฟรีทั้งหมดนะครับ
ครับถ้าโทรมาหาอาจารย์นันท่านจะรับตลอดเดี๋ยวนะ
ทางสถานีวิทยุ สถานีโทรทัศน์ ทีวีฟ้าให้นะครับก็ถือโอกาสมาแจ้งข่าวบอกบุญท่านผู้ปกครองญาติโยมนะครับเรารับสมัครผ่าน2ช่องทางก็คือที่วัดบางพลีใน
จะประสานได้ตลอด
ใหญ่ในครับ
ใหญ่ในนะครับแล้วก็ที่เพจของ
ฟ้าให้ทีวี
ฟ้าให้ทีวีนะครับ
จำนวนจะบอกจำนวนด้วย
จำนวน108รูป นะครับ